สวัสดีครับ ชื่อนายกฤษดาจำอ้าง เลขที่ 3 ชั้นม.5/8
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจินตนายโหนทศเลขที่ 4ม.5/8 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเจษฎากรสาราชเลขที่ 11 อยู่ม.5/8 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายฉลองชัยโสนรินทร์เลขที่ 20 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/8ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพาทิตย์ลำโคนม.5/8 เลขที่ 21 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัยโชคนามวงศ์ม.5/8 เลขที่ 22 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรพลขึ้นเสียง เลขที่ 25ม.5/8 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัครพลพรผู้ เลขที่ 27ม.5/8
สวัสดีครับ ผมชื่อนายฮัชวานหอนทศ เลขที่ 28 อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/8ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิพัฒน์สุวิมายเลขที่ 30ม.5/8
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่สวนน้ำบุงตะหลัวรัชกาลที่ 9 วันนี้เราจะมาแนะนำจุดต่างๆที่สำคัญของบุงตะหลัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกระยะทางจากโรงเรียนสุธรรมพิทักษ์มาบุงตะหลัวนะครับ ระยะทางโดยใช้รถยนต์ใช้ระยะทางประมาณ 37 กิโล โดยใช้เวลาประมาณ 35 นาทีจนมาถึงบุงตะหลัว ส่วนมอเตอร์ไซค์ใช้ระยะทางประมาณ 37 กิโลเหมือนกับรถยนต์ แต่ใช้เวลามากกว่า 41 นาทีนะครับ ส่วนรถโดยสารนะครับ จากโรงเรียนสุธรรมพิทักษ์สาย 11 สีแดงนะครับ ใช้ระยะทางประมาณ 37 กิโลเหมือนกันครับ แต่ใช้เวลามากกว่า ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับรถเมล์สีขาวสาย 11 ตรงสารกลางนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีครับ ระยะประมาณ 18 กิโลเมตรนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ระยะเวลาและการเดินทางของแต่ละสายนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานนวมินทร์นะครับ
ลานนววินนะครับ มันเป็นลานที่สำหรับคนที่ออกกำลังกายมาแล้วพักผ่อน หรือคนที่เล่นกีฬามาพักผ่อนอยู่นี่นะครับ เพราะมันร่มเย็นและสามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ในลานนี้เพราะเป็นลานกว้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแนะนำดูครับว่าลานเป็นยังไงบ้างครับลานนวมินทร์นะครับ มันก็จะมีประมาณ6ศาลานะครับ ก็แต่ละศาลามันก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ มันสำหรับไว้คนที่นั่งทำกิจกรรมหรือพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ร้านก็ประมาณนี้ครับ รอบๆมันก็กว้างอยู่นะครับ สามารถให้เด็กผู้ใหญ่แล้วก็วัยกลางคนมานั่งพักผ่อนได้นะครับ บริเวณก็ประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่หอนาฬิกา หอนาฬิกาบริเวณ หอประติมากรรมสวนน้ำร9นะครับ ลักษณะสูงๆใหญ่ๆ เห็นได้ง่ายครับ
สถานที่นี้คือสถานที่ออกกำลังกายของคนที่มาวิ่ง หรือใช้งานสวนน้ำบุ่งตาหลัวนะครับ คือที่ออกกำลังกายต้นขานะครับ นี่นะครับนี่คือที่ออกกำลังกายเอวนะครับ ครับผม นี่คือสนามเด็กเล่นที่เอาไว้สำหรับให้เด็กๆเล่นนะครับผม นี่
แกล้งขาวแกล้ง
และนี่ก็คือสไลเดอร์นะครับ
สองสามนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของบุ่งตะหลัว ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากพายเรือ ดูรอบต่างๆของบุ่งตะหลัวนะครับ ก็มาอยู่ตรงจุดนี้
นี่นะครับคือจุดไฮไลท์ของบุ่งตาหลัว สะพานณวังคนายนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนสะพานณวังคนาย เป็นจุดชมวิวและให้อาหารปลาครับ
เราขอจบการนำเสนอบุ่งตะหลัว แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานละมมิน
เหี้ย สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานยาวมินทร์นะครับ
เป็นลานที่ไว้สำหรับ
ไว้พูดใหม่ เอาไว้เอามึงก็บอกว่าลาน
นี่นะครับ เราอยู่บนสะพานณวังคณาย และจุดชมวิวและถ่ายรูป
เอ้ยนันพูดดีกว่ามั้ง
ลองดู
เออ เก่งโคตรจิ๋วเฮีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรา เฮ้ยอย่าหัวเราะดิ โอ้
ยหัวเราะแล้ว
Go.
Hey.
You.